สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม YateemTV เสนอรายการ
دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันปอด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول كريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความดีงามฮิดายะห์ความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้องวันนี้อากาศสบายๆอากาศเย็นๆในช่วงของอะไรเขาเรียกว่าฤดูหนาวแต่บ้านเราอากาศอย่างนี้ถือว่าไม่หนาวสักทีเดียวอัลฮัมดุลิลละห์เป็นอากาศที่สบายๆวันนี้เราก็กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งครับท่านพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องราวของการอิลาจิสซะฮรเกี่ยวกับเรื่องราวของอะไรสิ่งที่เราต้องเตือนกันและบอกกันในเรื่องราวของการรักษาเรื่องราวของซะฮร ผมเคยบอกพวกเราไปแล้วว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยถูกทำไสยศาสตร์โดยชาวยิวแล้วท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มียิบรีลเนี่ยมาบอกท่านนบีเกี่ยวกับวิธีการที่จะรักษาเรื่องของซะฮรฉะนั้นรักษาได้ วันนี้รักษาได้แต่การรักษาของท่านนบีก็คือการรักษาที่ให้เห็นให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่านบีอ่านกุลอูซุร็อบบินฟะลักกุลอูซุบิร็อบบินนาสนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้ยิบรีลมาบอกแต่วันนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรา วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราครับท่านพี่น้องเรื่องราวของการรักษาซะฮรเรื่องราวของการอะไรเรื่องราวของการรักษาไสยศาสตร์มันเป็นอย่างไรมันสอดคล้องกับเรื่องราวที่นักวิชาการวางเอาไว้ไหมว่าอนุญาตให้เราทำเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเป็นหะดีษซอฮีฮ์เอามาจากท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุรายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านนบีบอกว่ายังไงครับท่านพี่น้องลิกุลลิดาอินดาวาอุน ฟาอิดาอุซีบะดาวาอุดดา บาริอะบิอิซนิลลาฮิอัซซะวะญัล นี่คือสิ่งที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนบีบอกว่ายังไงลิกุลลิดาอินดาวาอุน แน่นอนครับท่านพี่น้องทุกโรคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบพวกเราทุกความเจ็บป่วยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบพวกเราเนี่ยต้องมีดาวาอุนมันต้องมียารักษา มันต้องมียารักษานี่แหละนบีถึงพูดชัดเจนว่าลิกุลลิดาอินดาวาอุนทุกทุกโรคต้องมียารักษา ฟาอิดาฟาอิดาอุซีฟาอิดาอุซีบะดาวาอุดดา บาริอาบิอิซนิลลาห์ เมื่อวันใดก็ตามที่คนหนึ่งเจ็บป่วยอูซีบะดาวาอุดดาแล้วก็มียารักษาเนี่ยมาประสบกับเขาทำให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดทำให้เขาเนี่ยเป็นไงรอดพ้นจากการเจ็บปวดบาริอาบิอิซนิลลาฮิอัซซาวะญัลนบีบอกให้จำไว้นบีบอกให้จำไว้นี่คือกติ นี่คือกติกา นี่คือหลักยึดมั่นที่เราต้องยึดเลยวันนี้ถ้าหากว่ามีใครมารักษาให้หายวันนี้ถ้าเกิดมียาอะไรมารักษาให้หายต้องบอกเลยว่าบาริอาบิอิซนิลลาห์ เขาหายด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ แม้กระทั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาท่านแม้กระทั่งถูกแมงป่องต่อยท่านนบีก็จะขอด้วยกับอะไรด้วยกับดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกเราละวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวก็โตย่อนั่นช่วยเดี๋ยวก็โตย่อนี้ช่วยเดี๋ยวก็เลี้ยงยินไว้ให้ช่วยเดี๋ยวก็มีของนั่นไว้ให้ช่วยอัลลอฮฺอักบัรนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว นี่แหละคือสิ่งที่สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้อะกีดะห์ของเราหลักยึดมั่นของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสีย ตัวย่อนั่นมั่งตัวย่อนี่มั่งนี่คือสิ่งที่ต้องระวัง เพราะอะไรท่านพี่น้องเรานักวิชาการบอกว่าไงเรื่องของรุกยะห์เรื่องของการรักษาไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องของการปัดเป่าไสยศาสตร์เนี่ยวะฮุวะนาวอานมันมีสองชนิดครับท่านพี่น้อง เรื่องของการรักษาหรือเรื่องของการปัดเป่าเนี่ยมีสองชนิด ชนิดที่หนึ่ง เขาเรียกว่ามากานะคอลียันมินัชชิรกี เรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นการรักษาแบบคอลียันมินัชชิรกี เป็นการรักษาแบบอะไรแบบไม่มีเรื่องราวของชิริกมาเกี่ยวข้อง การรักษาหรือการปัดเป่าหรือการอ่านกุรอานหรือการรุกยะนี่แหละอ่านปัดเป่าเนี่ย เรื่องแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าไม่มีเรื่องของชิริกมาเกี่ยวข้อง ถ้าอย่างนี้เป็นยังไงอย่างนี้นักวิชาการบอกว่าฮาซายาอิซุน มินชะรีอะตินอิสลามอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของรุกยะชะรียะห์อันนี้ถือว่าเป็นการปัดเป่าที่อนุญาตเป็นการปัดเป่าตามบทบัญญัติที่ยาอิซุนเลยที่อนุญาต อนุญาตให้ทำได้ วันนี้ถ้าเกิดปัดเป่าโดยไม่มีชิริกมาเกี่ยวข้องอนุญาตทำได้ชิริกยังไงล่ะท่านพี่น้องเช่นเดี๋ยวก็ทำอาซิมัตไปแขวนมั่งเนี่ยชิริก อาซิมัตดีไหมล่ะดี เหมือนกับที่เราชอบอ้างกันเวลาไปกูโบเนี่ยไปนั่งกันเป็นกลุ่มแจกตังแจกตังแล้วถามว่าซอดากอดีไหมดีแต่มันไม่ในที่ของมัน กินบุญหลังเอ่อกินบุญหลังจากมีการตายเกิดขึ้นเวลาใครตายเกิดขึ้นกินบุญสามวันกินบุญเจ็ดวันอย่างเงี้ยซอดากอดีไหมล่ะดีแต่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยทำถ้าเราจะบอกว่าสิ่งนั้นดีหรือว่าไม่ดีเราไม่ได้เป็นคนคิดเอง จะบอกว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีต้องบอกว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีทำได้หรือทำไม่ได้ต้องบอกว่ารอซูลทำหรือว่ารอซูลไม่ทำ นี่แหละท่านพี่น้องถึงได้บอกว่าการปัดเป่าที่อนุญาตต้องเป็นการปัดเป่าที่ไม่มีชิริกเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นปัดเป่ายังไงอ่านรุกยาเสร็จเขียนเขียนเป็นอะไรเขียนใส่กระดาษเป็นอาซิมัตให้อีก มีบางอาจารย์ถึงขั้นโอ้โหปัดเป่าปัดเสกต้องทำเวลานั้นต้องเขียนเวลานี้ต้องเขียนอย่างนั้นต้องเขียนอย่างนี้อัลลอฮฺอักบัรเขียนให้เป็นเสร็จสับเรียบร้อยพอสุดท้ายก็มาบอกว่ายังไง มาบอกว่าการหายด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ พี่น้องครับ วันนี้ถ้าไปปัดเป่าใครแล้วให้อาซิมัตเขาไปเนี่ยหัวใจเขาไปครึ่งหนึ่งแล้วไปยึดกับตัวอาซิมัตแล้วครึ่งหนึ่งว่าอาซิมัตจะปกป้อง และไอ้ส่วนที่มาบอกทีหลังว่าโอ้ยหายเนี่ยด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์เนี่ยมันเป็นคำกล่าวอ้างที่ให้ดูดี เพราะอะไรเพราะการกระทำที่มันออกไปแล้วเนี่ยมันกระทำมันเสียไปซะแล้ว รูปแบบของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มี นะนี่แหละถึงบอกว่าอะไรล่ะที่เป็นชิริกเช่นอย่างเนี้ยห้ามเขียนอาซิมัตอย่างเงี้ย เขียนอะไรเป่าใส่ตะกรุดอย่างเงี้ย เอามาแขวนไว้เพื่อให้พ้นจากยินเพื่อให้พ้นจากชัยฏอนบอกดิบดีเลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเพราะเขาโดนยินนะเพราะเขาโดนชัยฏอนคนรู้เข้าใจคนรู้เข้าใจแต่สุดท้ายไปเขียนอาซิมัตแบบเนี้ยสุดท้ายไปเขียนตะกรุดแบบเนี้ยนี่เขาเรียกว่าชิริก แล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นท่านพี่น้องโอ้โหฉันมีตัวย่อ อัลลอฮ์ที่ฉันหายเนี่ยนะตัวย่อเนี่ยช่วย ที่ฉันไปปัดเป่าเนี่ยตัวย่อช่วย ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตะอาลาพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นพี่น้อง อย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสังคมบ้านเรา อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายหลักศรัทธายึดมั่นที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อวันนี้เราจะรักษาเมื่อวันนี้เราจะอะไรเมื่อวันนี้เราจะปัดเป่าใครก็ปัดเป่าด้วยอัลกุรอานก็ปัดเป่าด้วยกับหะดีษก็ปัดเป่าด้วยกับดุอาที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเยอะแยะมากมาย เหมือนกับหะดีษหนึ่งได้มีรายงานมาจากอะไรรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมหะดีษซอฮีฮ์ ท่านอิหม่ามมุสลิมบอกว่ายังไงรายงานสายรายงานต้นนี้ไปถึงซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าท่านอัลฟอิบนมาลิก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ สายรายงานต้นนี้ไปถึงท่านอัลฟอิบนมาลิกบอกว่ายังไง กุนนานัรกีฟินจาฮิลียะห์ ฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์ ไกฟะตะรอซาลิก ท่านอัลฟอิบินมาลิกมาถามท่านรอซูลว่ารอซูล ฉันเคยปัดเป่าตามแบบในยุคยาฮิลียะห์ ยุคยาฮิลียะห์ปัดเป่ายังไงบางทีเขียนอาซิมัต ยุคยาฮิลียะห์ปัดเป่ายังไงบางทีเอาอะไรเอาผีเอารูปปั้นเอาอะไรต่ออะไรมาเป็นตัวช่วย อย่างนี้ท่านอัลฟอิบินมาลิกในสมัยก่อนก็เลยมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาถามว่าไกฟะตะรอซาลิกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องดังกล่าวนบีบอกว่าฟะกอนฟะกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็บอกกับท่านอัลฟอิบินมาลิกว่าอย่างนี้ อาริดูอาลารุกอกุมลาบะซะบิรรุกยะ มาลัมตะกุนชิรกัน นี่นบีบอกบอกกับท่านอัลฟอิบินมาลิกบอกว่ายังไง อาริดูอาลารุกอกุมสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงเสนอสู่เจ้าทั้งหลายจงรักษาอาลารุกอกุม รักษาคนที่เขาโดนไสยศาสตร์มาเนี่ย อาลารุกอกุมคนที่โดนไสยศาสตร์มาเนี่ย ลาบะซาบิรุกยะ ไม่เป็นไรการรักษาโดยการปัดเป่าการที่เราจะอะไรช่วยเหลือเขาโดยการปัดเป่าเนี่ยไม่เป็นไรลาบะซาบินรุกยะ ไม่เป็นไรในการที่เราจะปัดเป่ารักษาไม่เป็นเราในไม่เป็นไรในการที่เราจะขอดุอารักษานี่ไม่เป็นไร มาลัมตะกุนชิรกันนบีย้ำท้ายหะดีษบอกว่ามาลัมตะกุนชิรกันตราบใดที่ไม่มีเรื่องราวของการชิริกทำได้ วันนี้ท่านพี่น้องเราต้องคิดและเราต้องยึดให้มั่นว่านบีรักษาอย่างไรนักวิชาการลงมติเลยว่าการรักษารุกยะห์ก็ดี การอ่านดุอาเพื่อรักษาโดยการปัดเป่าก็ดียาอิซุนมัชรูอุนเป็นที่อนุญาต วันนี้พี่น้องจุดยืนเราต้องเข้มแข็ง ใครจะมาปัดเป่าเราเนี่ยใครจะมาปัดเป่าเราปัดเป่าได้คนดีๆมาปัดเป่าได้แต่ขอให้จำไว้ว่าเขาสามารถปัดเป่าได้แต่การหายไม่ได้อยู่ที่เขาการหายอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาฮุมบิดอรีนบิฮิมินอะฮัดินอิลลาบิอิซนิลลาห์ไม่มีใครสามารถทำอันตรายใครได้นอกจากด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺตะอาลาวันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ฟาอัตบะอะซาบะบาให้เรารักษาด้วยกับการด้วยสาเหตุต่างๆก่อนกินยาก็ดี ไปหาหมอก็ดีแต่สิ่งเหล่านี้เหมือนกันไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาทำให้เราหาย แต่การหายอยู่ที่อัลลอฮฺตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงย้ำเตือนนักย้ำย้ำเตือนนะรายงานหะดีษต้นนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์เลยท่านพี่น้องสิ่งที่พวกเราต้องจำให้มั่นเพราะนบีเตือนเราชัดเจนรายงานเอามาจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ท่านนบีเตือนเรายังไง ท่านนบีบอกว่า อินนัรรุกอวัตตะมาอิมวัตติวะละ ชิรกุน อินนัรรุกอการปัดเป่าตรงนี้เป็นหะดีษอามปัดเป่าตรงนี้ถูกคอสด้วยอะไรการปัดเป่าโดยมีชิริก การปัดเป่าด้วยชิริก การปัดเป่าด้วยของเครื่องรางของขลังอันนี้ถือเป็นชิริก วัตตมาเอ็มหรือว่าไอ้พวก แขวนคอตะกรุดแขวนคอพวกนี้ตะกรุดที่เราเอามาแขวนคอไม่ใช่แขวนคออย่างเดียวตะกรุดที่เราเอามาแขวนเอวหรือบางคนเอามาอะไรเอาเอาเอาผ้ากระฟันเวลามีมายัดตายเอาผ้ากระฟันมาผูกที่แขนเท่หรือไงท่านพี่น้องวัตติวาละหรือว่าผ้ายันต่างๆนานาพวกนี้ เขียนเป็นภาพเขียนเป็นอะไรขึ้นมาแบบนี้ ชิรกุล เป็นอะไรเป็นเป็นชิริกเป็นสิ่งที่เราต้องระวัง ฉะนั้นวันนี้นะนักวิชาการจึงบอกว่า ลักษณะของคนที่จะเป็นคนที่ว่าเราควรจะเอาเข้ามารุกยะ เราควรจะเอาเข้ามาปัดเป่าให้เราเนี่ยหนึ่งดูนะ หนึ่ง อายากูนะอาฮาลันอาฮลัรรอกีต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาฮลีหรือเป็นคนที่ปัดเป่าได้ ถามว่าเป็นอาลีเป็นยังไงเป็นคนดีเป็นคนทำอิมาอามานอิบาดัตเป็นคนที่อยู่กับศาสนาเป็นคนที่ตะวาดัวเป็นคนที่รักษาเรื่องราวของฟัรดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างครบถ้วน คนลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติในการที่จะรุกยะได้ แต่บางคนเขาก็บอกว่าต้องเป็นอิยาซะห์ด้วยต้องเหมือนกับว่ามีครูบาอาจารย์ที่ดีๆก่อนหน้าเนี่ย มอบให้อีกต้องมีอิยาซะห์วิชาให้อีกอิยาซะห์วิชาไงอิยาซะห์อิยาซะห์เหมือนก็สอนให้สอนมีการสอนให้อะไรอย่างเงี้ยสอนผ่านครูเพราะบางทีคนทั่วๆไปทำไม่ได้ อ่านเหมือนกันดีเหมือนกันอ่านเหมือนกันแต่ทำไม่ได้ แต่นายขอคนเนี้ยไปศึกษามาไปเรียนรู้ไม่ได้มีการชิริกอะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคทำได้ สอง มาริฟะตุรรุกออันจาอิซะมินันอายาตินกุรอานียะ คุณสมบัติที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ารู้ด้วยรู้ว่าการปัดเป่ารู้ว่าดุอาต้นไหนรู้ว่าอายะต้นไหนที่เป็นบทบัญญัติที่มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่ไปท่องมาจากอันไหนก็ไม่รู้ โอมเจ้าพ่อเจ้าแม่ชิริก โอมไอ้นู่นโอมไอ้นี่อย่างเงี้ยชิริก ต้องรู้ด้วยว่าอันไหนเป็นอายะอันไหนเป็นดุอาตามบทบัญญัติที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเอาไว้ เช่นนบีเคยสอนหะดีษอัลลอฮุมมะร็อบบันนาสดุอาอัลลอฮุมมะร็อบบันนาสอัชฟีอันตัชชาฟีลาชิฟาอะอิลลาชิฟาอุ อัลลอฮุมมะร็อบบันนาส อัซอัซอะไรอัซฮะบิลบะส ขอให้อัลลอฮฺตะอาลานำความเดือดร้อนนำความเอ่อนำความตึงเครียดต่างๆให้หายไป นี่คืออะไรนี่คือดุอาที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน หรือมีอีก อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาตมินชัรริมาคอลักนี่ก็เป็นดุอาที่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอน แล้วก็ในหนังสือฮุสนุลมุสลิมสิ่งที่เป็นซิกรุลลอฮ์ซอบาห์สิ่งที่เป็นซิกรุลลอฮ์มะซะที่นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราดุอาซิกรุลลอฮ์นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องอ่าน วันนี้ง่ายๆท่านพี่น้องถ้าหัวใจเรามั่นถ้าหัวใจเรายึดอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไอเรื่องราวของการชิริกเนี่ยจะเป็นเรื่องของใครโดนไสยศาสตร์ชิริกก็ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา ไปอ่านได้บิสมิลลาฮิจะอ่านดุอาจะอ่านศอลาวาตหรือว่าจะอ่านอะไรที่นบีสอนอ่านไปสิ อย่าเอาชิริกเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าเอาเรื่องราวที่เป็นชิริกมาเกี่ยวข้อง เพราะวันนี้อย่าว่าแต่ชิริกเลยเอาแค่ว่ารักษาไปเอาเหล้าหรือเอาสิ่งที่ฮารอมเข้ามาเกี่ยวข้องนี่ยังไม่ได้เลย นี่แหละนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงห้าม นี่พูดไปถึงประเด็นเรื่องของชิริกนี่ไม่ได้เลยอาซิมัตตะกุดโตยอโตยินเลี้ยงยินผ้านู่นผ้านี่ผ้าเหลืองผ้าเขียวผ้าอะไรปกป้องชิริก แต่วันนี้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เตือนอีก ไอเรื่องที่มันเป็นของฮารอมก็เอามารักษาไม่ได้ อย่างเช่นเอาเหล้ามารักษาอย่างเงี้ยไม่ได้ เอาอะไรเอาเลือด มารักษาไม่ได้ เอาของเส้นเอาของอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนี่แหละนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกรายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีหะดีษซอฮีฮ์ เอามาจากท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า อินนัลลอฮะลัมยะจอะลิชิฟาอะกุมอินนัลลอฮะลัมยะจอันชิฟาอะกุมฟีมาฮุรริมะอะลัยกุมนบีบอกชัดเจนว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่เอาไอ้เรื่องที่ถูกฮารอมบนพวกเจ้าเนี่ยมาเป็นสิ่งที่รักษาอยู่แล้ว อัลลอฮ์ไม่เอาอัลลอฮ์ไม่ทำเรื่องที่ว่าอะไรเรื่องที่ฮารอมเรื่องที่อัลลอฮ์ห้ามพวกเจ้าเนี่ยเอาสิ่งนั้นมาเป็นมามาใช้ในการรักษาอัลลอฮ์ไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว นี่หะดีษนบีพูดชัดเจน และมันรวมไปถึงหะดีษของท่านอบีดัรดะท่านนบีบอกว่า อินนัลลอฮะอันซะลัดดาอวัดดะวา ทุกโรคมียารักษาอัลลอฮ์ประทานอัลลอฮ์ตะอาลาลงมามีทั้งโรคและก็มีทั้งยารักษา ฟะตะดาวาวะลาตะดาวาบินมุฮัรรอม นี่คือสิ่งที่นบีพูดชัดเจนอย่าไปเอาเรื่องราวที่ต้องห้ามเนี่ยมาเป็นยาในการรักษานี่คืออะไรนี่คือคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละจำไว้เลยท่านพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงพูดชัดเจนบอกว่าไงอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวในซูเราะห์อิสเราะห์อายะห์ที่แปดสิบสองวานูนัซซิรุมินัลกุรอานมาฮุวะชิฟาอุนวะเราะห์มะตุลลิลอาลามีนวานูนัซซิลุมินัลกุรอานมาฮุวะชิฟาอุนวะเราะห์มะตุลลิลอาลามีนและอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าเราได้ประทานอัลกุรอานมาฮุวะชิฟากุรอานนี่แหละคือสิ่งที่เป็นตัวเป็นยารักษาอย่างดีเลยเป็นยารักษาอย่างดีวะเราะห์มะตุลลิลอาลามีนและประทานกุรอานลงมาเพื่อเป็นยารักษาและก็เพื่อเป็นความสิริมงคลและเป็นความเมตตาให้กับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธา พี่น้องครับ วันนี้มีอีกหนึ่งโรคที่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของพวกเรา หนึ่งโรคอันนั้นคืออะไรโรคที่อยู่ในหัวใจเนี่ย โรคแห่งความซึมเศร้า โรคแห่งความไม่นาชาดกับการทำอิบาดัต โรคแห่งความขี้เกียจ โรคแห่งความมัวหมองที่เกิดในหัวใจท่านพี่น้อง วันนี้ พี่น้องลองปรับเปลี่ยนหัวใจใหม่ วันนี้พี่น้องลองปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ละหมาดเสร็จนะไม่ต้องเยอะหรอกท่านพี่น้องลองอ่านกุรอาน แล้วนั่นแหละมันจะเกิดความอะไรมันจะเกิดความซาบซึ้งแล้วนั่นแหละมันจะเกิดความอีหม่านเกิดความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเรารักพอเราอีหม่านพอเราศรัทธามั่นหัวจิตหัวใจมันก็สบาย เราก็ไม่สนใจใครจะว่ายังไงใครจะพูดยังไงใครจะอะไรใครจะนินทายังไงใครจะไปว่าลับหลังยังไงปล่อยเขาไป เราไม่ไปคิดเรื่องพวกนั้น ฉะนั้นท่านพี่น้องครับอิสลามเป็นศาสนาที่เรานั้น ต้อง มีสติอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยอะ วันนี้ถ้าเราไม่มีสติเราไม่อยู่กับอัลลอฮ์ชีวิตมันก็เตลิดตะเลิงเออชีวิตมันก็เตลิดเปิดโปงไปไหนต่อไหน สุดท้ายชัยฏอนนั่นแหละมันก็จะนำเราไปเราต้องให้หัวใจของเราเนี่ยอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอยู่ในแบบของการปฏิบัติของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ديننا الإسلام.
เตือนใจให้จดจำ อาจารย์ชาฟีอี จันปอด